สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูกวางอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนกันนะคะ ว่ามันมีเครื่องหมายอะไรบ้างที่เรารู้จักนะคะ ตามครูมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเครื่องหมายวรรคตอนมันคืออะไร เครื่องหมายวรรคตอนเป็นเครื่องหมายที่ใช้ในการเขียนประกอบอักษร ตัวเลข คำ วลี ประโยค หรือข้อความ เพื่อสื่อความหมายกับผู้อ่าน ว่าผู้เขียนต้องการให้ผู้อ่านนั้นอ่านข้อความนั้นอย่างไร มาดูเครื่องหมายแรกที่เราต้องรู้จักกันนะคะ คือเครื่องหมายอัศเจรีย์ เครื่องหมายอัศเจรีย์คือ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมายตกใจ เอาไว้ใช้หลังคำอุทาน หรือไว้ใช้หลังคำเลียนเสียงธรรมชาตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น โอ๊ย ปัง เพ่ง เครื่องหมายนคลิขิต หรือเครื่องหมายวงเล็บ เอาไว้ใช้ค่อมข้อความเพื่ออธิบายคำที่อยู่ข้างหน้านะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า พระเนตร ในวงเล็บ หมายถึงตา เจ้าพระยาพระคลัง ในวงเล็บ หน เครื่องหมายไปยานน้อย เป็นเครื่องหมายละข้อความนั้นๆให้สั้นลงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรุงเทพมันยาว เราก็ใช้เครื่องหมายไปยานน้อยเข้าไป ก็จะกลายเป็น กรุงเทพแล้วก็ไปยานน้อย หมายถึงกรุงเทพมหานคร โปรดเกล้า อุดร เครื่องหมายปรัศนี หรือเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะ เอาไว้ใช้เขียนหลังประโยคคำถาม ตัวอย่างเช่น เธอจะไปไหน วันนี้กินข้าวกับอะไร ใครมาหาฉัน เครื่องหมายไม้ยมกนะคะ เอาไว้ใช้เขียนหลังคำเพื่อออกเสียงอ่านซ้ำ ตัวอย่างเช่น แมวตัวสีขาวๆ ต่างๆ นานา เดินดีๆ เครื่องหมายจุลภาค วิธีใช้นะคะ ใช้เขียนคั่นคำเพื่อแยกข้อความออกจากกัน หรือใช้คั่นตัวเลขนะคะ ตัวอย่างเช่น ผลไม้หลายชนิด เช่น มะม่วง จุลภาค มังคุด หรือเอาไว้ใช้กับตัวเลขที่เป็นหลักพันขึ้นไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งพันสองร้อย บาท เครื่องหมายสัญญาประกาศ หรือเป็นเครื่องหมายขีดเส้นใต้นะคะ ใช้ขีดใต้ข้อความเพื่อให้สังเกตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น ฉันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าปัจจัยสี่ แล้วก็ขีดเส้นใต้ข้างล่าง เพื่อเน้นนะคะ เครื่องหมายยัติภังค์ วิธีใช้นะคะ หนึ่ง ใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่าน สอง ใช้ในความหมายว่าถึง เพื่อแสดงช่วงเวลาจำนวนสถานที่ ตัวอย่างนะคะ เวลาอ่านว่าเว ยัติภังค์ แล้วก็ลา สอง เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เครื่องหมายมหัพภาค วิธีใช้นะคะ หนึ่ง ใช้เขียนหลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นคำย่อ สอง ใช้เขียนตำแหน่งแสดงจุดจุดทศนิยม สาม ใช้เขียนหลังตัวเลขกำกับข้อย่อย ยกตัวอย่างเช่น พอจุดสอจุด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที หนึ่งจุดสองจุดสามจุด แบบนี้นะคะ เครื่องหมายบุพสัญญา เป็นเครื่องหมายละ ใช้แทนคำหรือข้อความบรรทัดบนเพื่อไม่ต้องเขียนซ้ำอีก ตัวอย่างเช่น มะม่วงกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท บรรทัดต่อมาเราก็จะเขียนว่า มังคุด แล้วก็ใช้เครื่องหมายบุพสัญญาเพื่อไม่ต้องเขียนอีก ยี่สิบห้า บาททุเรียนใช้เครื่องหมายบุพสัญญา หกสิบ บาท แบบนี้เป็นต้นนะคะ เครื่องหมายไปยานใหญ่ วิธีใช้นะคะ ใช้เขียนหลังข้อความที่ยังไม่จบ แสดงว่ายังมีข้อความประเภทเดียวกันอีกมาก เมื่ออยู่ท้ายประโยค อ่านว่าละ หรือ และอื่นๆ ตัวอย่าง บ้านฉันปลูกดอกไม้หลายชนิด เช่น มะลิ กุหลาบ ชบา แล้วก็ใช้เครื่องหมายไปยานใหญ่เข้าไปเพื่อให้ได้รู้ว่ามีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เครื่องหมายอัญประกาศ เป็นเครื่องหมายคำพูดนะคะ วิธีใช้ใช้ข้อมข้อความที่เป็นคำพูด ข้อความที่ยกมาจากที่อื่น คำที่เป็นชื่อเฉพาะ หรือที่ใช้เป็นหรือที่ใช้เป็นการเฉพาะของผู้เขียน ตัวอย่างนะคะ คนขับรถไหว้ แล้วพูดขึ้นว่า สวัสดีครับพี่แก้ว มีอะไรเรียกใช้ผมได้นะครับ หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้ว คุณครูก็มีแบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนไปตอบคำถามกันนะคะ ตั้งใจดูคลิปให้ดี แล้วไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ สู้ๆนะคะ